อี พี ที่ห้าสิบเจ็ดมาแล้วทุกคน คือ ใครดูเนี่ย คือใครดูอ่ะ ต้องต้องชอบแน่ๆเลย ไป ไปรับชมได้เลย แน่
ติดปีกให้ทุกไลฟ์สไตล์ด้วยเอกสิทธิ์เหนือระดับ กรุงศรีเอ็กซ์คลูซีฟ
คือเราไม่ได้เจอสกีบิดี้มานานแล้วนะ นี่ ตอนคือตอนนี้ผม ผมเพิ่งตื่นนะเนี่ย เมื่อกี้ มันนอน เมื่อกี้ผมนอน ทุกคนครับ มีมีคาเบล่าแมนสองสามนี่คาเบล่าแมนคาเบล่าแมนแล้วก็คาเบล่าแมน แล้วก็มีตู้เย็นด้วยค่ะ <laughs> มองออกเป็นตู้เย็นนะครับ นี่ตู้เย็น อันนี้ก็ตู้เย็น เพราะมันตรงนี้มันเหมือนกัน นะครับ <coughs> ทุกคน <coughs> ทุกคนครับขอไอก่อน เลิก <coughs> แล้วเราก็ได้เจอกับ เดี๋ยว <coughs> เหมือนผมจะอ้วกเหมือนผมเมารถอะ ตอนไปทัศนศึกษาผมก็ เกือบจะเมารถอะ แล้วคือผมไม่ได้ คือผมไม่ได้เอาชุด ผมไม่ได้เอาอะไรไปเลยนะตอนผมไปทัศนศึกษา เกือบเมารถอะ วันนั้นอะ แต่ผมลงใน TikTok นะ แล้วเราก็ได้เจอกับไททันสปิเกอร์แมนที่อัปเดตใหม่หรือว่าเมกาไททันสปิเกอร์แมนนั่นเอง นี่ ผมไม่รู้ว่าไททันคาเบล่าแมนเขาส่งอาวุธอะไรไป เมื่อกี้ไททันสปิเกอร์แมน มองดูเลย แล้วเราก็ได้เจอกับ รถถังนะครับเฮ้ย จริงสิว่ารถถังอ่ะ มันเปลี่ยน มันเปลี่ยน อาวุธแล้ว เฮ้ย แล้วเขาก็โกรธเฮ้ย แล้วเขาก็โกรธมากเขาก็เลยเอาเอาอาวุธที่เขา เขามีที่อัปเดตมาเนี่ยยิงไปเลยยิงใส่ไปเลยแล้วก็ตาย นี่ แล้ว แล้วไททัน คาเมล่าแมนก็ได้อัพ ตัวมาแล้วนะครับนี่ อัพตัว นี่ เขาทำแบบนี้ด้วยเหมือน อี พี ห้าสิบสี่เลยอ่ะ นี่ตรงนี้สามารถปิดได้ ข้างก่อนมันปิดไม่ได้นะ นี่ นี่แล้วเขาก็ชัก เขาเขาก็ทนไม่ไหวเขาก็เลยชักอาวุธมาสองอันเลย แล้วดูท่าของเขาดิ โคตรเท่ นี่ดู นี่แล้วเขาก็ยิง ครั้งก่อนเขาก็มีโล่นะคะแต่โล่ใหม่ของเขามัน มันเล็กเกินไปไหม ผมว่ามันเล็กเกิน โล่โล่เก่าของเขาอ่ะใน อี พี นู้นอ่ะใหญ่นะใหญ่กว่าเดิมอันนี้มันคนเล็กเลย เอ้ยโคตรเล็กเลย แต่เป็นสีน้ำตาลด้วย เหลือไททันคาเมล่ามันมัน มันขี้เกียจขา มันขี้เกียจหาอาวุธ ดีๆต้องใช้โล่อีกเหรอ เฮ้ยจริงสิ นี่เป็นไงเขายิง หู มีการมีการแบบ ต่อยกันด้วยอ่ะต่อยแล้วทำไมไททันสปิเกอร์แมนไม่ต่อย นี่แล้วเขาก็ได้ยิง ดูสิ รู้ไหมครับอาวุธที่ที่มันสามารถเปลี่ยนมือมันเป็นการดูดนะ การดูด นี่เป็นไงแล้วเขาก็เอามาโยนทุ่มเลยนะครับ แค่นี่แล้วเขา นี่ เป็นไงโคตรเท่เลยแล้วเราก็ได้เจอกับ G-Man เดี๋ยวทุกคน เราก็ได้เจอกับ G-Man นะครับดูดิ มีใส่แว่นสีเหลืองด้วยแว่นกรอง แสงสีเหลืองหูไปอัปเกรดได้ดีเลยแล้วก็ใส่หูฟังด้วย แล้วก็มีปืนสามกระบอก ไม่ใช่สิหกกระบอกอ่ะทุกคนสามบวกสามเท่ากับเท่าไหร่ นี่สามแล้วสี่ห้าหกนี่เดี๋ยวผมมาให้ดูชัดหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก หกกระบอกครับ ดูสิ โคตรเท่เลยดูการยิงสิว่ามันจะเป็นยังไง นี่ ผมดูแล้วโคตร แล้วเขาจะนี่เป็นไงครู ผมว่า G-Man จะไม่รอดแล้วล่ะ นี่ และไททันสปิเกอร์แมนก็ใช้อาวุธแล้ว แล้ว แล้วเมกา คิริโตะผมเรียกว่าเมกาคิริโตะแล้วกัน เมกาคิริโตะเขาไปทำอะไรก็ไม่รู้ข้างหลังหรือเขาจะเอาปรสิตออก เฮ้ยปรสิตไม่ออกเลยเพราะเขาตัวเล็กกว่าไททัน คือปรสิตอันนั้นมันใช้กับพวกไททัน เป็นไงเนี่ยมัน เนี่ยแล้ว แล้วไท แล้ว แล้วเมกาคา เมกาแล้วเหรอ เม เม เมกาคิริโตะก็ได้ไฟไหม้ไปเลยนะครับหูดูดิ โคตรน่าสงสารดูดิ แล้วคลิปก็ได้ตัดจบลงไปนะครับ เป็นไง เป็นไงกันบ้างนะคะผมก็ง่วงนอนเลย ผมผม คือผมเพิ่งตื่นอะ แล้วผมไปดู ผมก็เพิ่ง ผมก็เพิ่งมาดูคลิป คือเจ็ดชั่วโมงอะ แล้วผมนอนอยู่อะ นอนเมื่อคืนนี้มันผมนอน คือผมนอนอยู่แล้วผม เปิดมาดูผมก็เจอเลยแล้วผมก็มาอัดคลิปตอนเช้าเนี่ยแหละเออใช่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 